จงเขียนประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แทนแต่ละข้อความต่อไปนี้นะครับ โดยให้ x เนี่ยเป็นตัวแทนจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x เนี่ยเป็นตัวแปรของเรานั่นเองครับ ในการที่เราจะทำในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำให้เป็นหลักๆเลยนะครับ ก็คือการเขียนในรูปของอสมการออกมาให้ได้ก่อน การตีความโจทย์เนี่ยให้เป็นรูปของอสมการเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ สามเท่าของจำนวนหนึ่งไม่เกินสิบแปดครับ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็คือสามคูณกับ x ที่เราให้เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ ไม่เกินสิบแปดเนี่ยคำถามที่เราต้องคิดอยู่ในใจนะครับว่ามันเป็นสิบแปดได้หรือเปล่า ไม่เกินแสดงว่าเป็นสิบแปดได้นะครับ เพราะมันเท่าตัวได้เนาะ ไม่เกินเนาะ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่เกินสิบแปดคือ สาม เอ็กซ์ เนี่ยต้องน้อยกว่าเท่ากับสิบแปดครับ ไม่เกินก็คือต้องน้อยกว่าเนาะ ไม่มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเท่ากับนั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดไม่ถึงยี่สิบห้าครับ จำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับเจ็ดครับ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดไม่ถึงยี่สิบห้า คำว่าไม่ถึงยี่สิบห้าเนี่ยเป็นยี่สิบห้าได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะมันห้ามถึงยี่สิบห้านะครับ แสดงว่ามันจะต้องน้อยกว่ายี่สิบห้าหรือว่า x บวกเจ็ดน้อยกว่ายี่สิบห้าครับ ภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เราอะต้องค่อยๆอ่านมันไปเนาะ แล้วก็ตีความคิดในใจตลอดนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ไหม เป็นอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ข้อที่สามเนาะ ผลบวกสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกไม่น้อยกว่ายี่สิบครับ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับหกครับ สาม เอ็กซ์ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับหกต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบครับ ไม่น้อยกว่าเนาะแสดงว่ายี่สิบได้ไหมครับ เป็นยี่สิบได้เนาะ ไม่น้อยกว่าคือต้องมากกว่าใช่ไหมครับ สามเท่าของจำนวนเนี้ยบวกหกต้องมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับ ยี่สิบ ข้อต่อไปครับ เศษเจ็ดส่วนสิบห้าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับหนึ่งร้อยห้าครับ เศษเจ็ดส่วนสิบห้าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x นะครับ ต้องไม่เท่ากับหนึ่งร้อยห้าครับ ไม่ยากเนาะ อันนี้เขียนได้ตรงตัวนะครับ ข้อที่ห้า
สติกเกอร์ไลน์โมจิหมาเหงา สามารถสนับสนุนน้องได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
เศษสามส่วนสี่ของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสองมากกว่าสี่สิบครับ เศษสามส่วนสี่ของ ถ้าเราเจอคำว่าของเนี่ยให้เราคิดไว้ก่อนนะครับ ของคือคูณเนาะ ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสองแสดงว่ามันมีจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ ผลต่างของจำนวนเนี้ยก็คือลบกับสองถูกไหมครับ ผลต่างของจำนวนหนึ่งกับสองของสามส่วนสี่ก็คือคูณกับสามส่วนสี่จะได้เป็นเศษสามส่วนสี่เนี่ยคูณกับผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสองมากกว่าสี่สิบอันนี้ตรงตัวครับ มากกว่าสี่สิบ ข้อที่หกครับ ห้าเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกน้อยกว่าสามสิบครับ ห้าเท่าก็คือ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ผลบวกของจำนวนกับหกนะ ก็คือ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยบวกกับอีกหกนะครับ เป็นผลบวกเนาะ น้อยกว่าสามสิบ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย ต่อไปนะครับ พี่อยากให้ลองเราลองทำดูกันบ้างนะครับว่า สอง ข้อนี้เนี่ยสามารถเขียนเป็นรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงบ้างนะครับ คือข้อที่เจ็ดเนี่ยผลบวกของ สาม ใน สี่ สาม ใน สี่ นะครับของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ แปด ไม่เกิน สิบห้า และอีกข้อหนึ่งก็คือ สาม เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ สี่ น้อยกว่า ห้า เท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนนั้นกับ แปด สองข้อนี้จริงๆไม่ยากนะครับ เราลองเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์มาดูเนาะว่าเราได้เท่าไหร่กันนะครับ ได้เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อไหนที่น้องได้วิธีหรือประโยคสัญลักษณ์แบบไหนที่แตกต่างกันไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วไปต่อกันที่คลิปต่อไปกันเลยครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย